สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของโชคลาภเรื่องของแนวทางชีวิต มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสวาสนาเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็การติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นงานที่ใช้สื่องานที่มีความชำนาญพิเศษได้หลายด้านก็จะโดดเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์คืออัศวิน อัศวินไม้เท้าคือการเปลี่ยนแปลง การเดินทางด้วยนะครับบางคนก็จะมีการเดินทางในช่วงนี้ออกต่างจังหวัดไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยเพื่ออนาคตเพื่อสร้างสิ่งที่ได้ดีต่อไปนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจจะเกิดขึ้นมาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีพระจันทร์นี่ก็เป็นเรื่องของการงานแต่ว่าอาจจะมาในรูปแบบพิเศษพิเศษนิดนึงการงานที่ใช้การสื่อสารการติดต่อการประชาสัมพันธ์การที่ท่านทำงานเกี่ยวกับ ความบันเทิง ในเวลากลางคืนโดดเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันในช่วงเวลานี้นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีวันนี้เวลาที่ทำงานท่ามกลางคนเยอะๆท่านจะโดดเด่นมีบุคลิกที่ดีบุคลิกที่น่าประทับใจ แต่เวลาที่อยู่คนเดียวอาจจะมีปัญหาเรื่องของความกังวลความเครียดนะครับส่วนเรื่องของความรักวันนี้นะครับอาจจะมีปัญหายังไม่ลงตัวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นห้าเหรียญวันนี้รายจ่ายยังเยอะนะครับ ก็ต้องระวังบริหารการเงินเพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดใน วันอาทิตย์นะครับเป็นสองดาบนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารการตกลงงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะสร้างขึ้นมาได้ทำได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับคนที่มีงานเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์ก็จะโดดเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเป็นที่มาของรายได้เป็นที่มาของสัญญาการสร้างงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์การงานเริ่มดีขึ้นนะครับบางคนมีการที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานงานที่ทำด้วยความรู้เฉพาะด้านโดยเฉพาะงานด้านดนตรีงานบันเทิงงานที่ติดต่อกับผู้คนเยอะๆนะครับก็จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับบุคลิกก็มีส่วนสำคัญสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้เวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆโดดเด่นน่าประทับใจแต่ว่าเวลาที่อยู่คนเดียวก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดความกังวลนะครับวันนี้การเงินมีรายรับมีรายจ่ายแต่ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วไม่น้อยเหมือนกันนะครับคือใช้จ่ายเยอะความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวอาจมีปัญหาเรื่องของความรักที่มี การปกปิดข้อมูลมีคนเข้ามาแทรกซ้อนในความรักด้วยนะครับโชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารการที่เราจะสามารถตกลงเจรจาการงานใหม่ๆขึ้นมารวดเร็วขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงยังมีจุดแข็งจุดเด่นจุดของความสำเร็จนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือชาริออตวันนี้มีการเดินทางบางคนก็ออกต่างจังหวัดบางคนมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการเดินทางไกลๆต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้หรือศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชา เหรียญนะครับวันนี้การเงินงานด้วยนะครับวันนี้การงานการติดต่อการเจรจาตกลงใดๆก็ตามมีโอกาสประสบผลสำเร็จการบริหารงานด้วย ก็จะมีความมั่นคงต่อไปรายได้ดีขึ้นรับเงินจำนวนมากๆมีกำไรมีผลประกอบการที่น่าพอใจการเจรจาธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสสมหวังมีความเข้าใจที่ดีมีบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นมิตรภาพที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น justice นะครับเป็นเรื่องของความถูกต้องการรอคอยสิ่งที่ดีๆการรอคอยความยุติธรรมมีโอกาสที่จะได้รับนะครับบางคนก็จะมีการเจรจามีข้อตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆมีเรื่องของกฎหมายนิติกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อสร้างสิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับหรือว่าก็จะมีผลทางด้านที่ดีในเรื่องของกฎหมายครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น The World นะครับบรรยากาศดีโชคลาภดีสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักมีการเดินทางมีการที่อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วยการทำสัญญาการเจรจาการตกลงที่ดีก็จะเริ่มต้นได้นะครับการเงินวันนี้ถือว่าดีนะครับมีรับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนอกจากนี้โชคลาภโอกาสสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จุดเด่นคือเรื่องของความรู้ความสามารถเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองและมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับส่วนที่ เรื่องที่ควรระวังมีอะไรบ้างนะครับมาดูในรายละเอียดของดวงกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันอังคารเป็น เมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความรู้นะครับวันนี้มีความสามารถมีความพร้อมที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองการงานดีเยี่ยมนะครับวันนี้จะสร้างงานใดๆก็ตามจะประสบผลสำเร็จบางคนก็จะเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์เป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงได้ดีสร้างอาชีพให้มีความมั่นคงได้มีคนยอมรับมีคนที่พร้อมจะติดตามเชื่อฟังความสิ่งที่ท่านถ่ายทอดออกไปด้วยนะครับวันนี้การเงินก็ยังมีโอกาสดีได้มีรายรับเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษในวันนี้นะครับคือได้เยอะจ่ายเยอะประเด็นความรักวันนี้นะครับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ก็อาจจะยังอยู่ห่างไกลกันคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดดาบนะครับเป็นข้อผูกพันนะครับวันนี้ชาววันอังคารยังต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับอาจจะเป็นสัญญาบางอย่างข้อผูกมัดบางอย่างหน้าที่บางอย่างที่เรายังต้องรับผิดชอบอยู่บางคนก็จะมีปัญหาที่ยังต้องรับผิดชอบและแก้ไขเรื่องของหนี้สินเรื่องของรายจ่ายเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นห้าไม้เท้าเรื่องของ ความขัดแย้งวันนี้มีนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับระมัดระวังเรื่องของการที่เราจะเกิดปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับการติดต่องานการที่จะทำสัญญาใดๆขอให้มีความรัดกุมและรอบรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะนำไปสู่ของความขัดแย้งด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับเรื่องที่ควรระวัง ปัญหาที่มาจากคนไม่ว่าจะมาด้านความคิดที่ไม่ตรงกันทำให้เราเสียหายตรงนั้นตรงนี้หรือไม่ก็อาจจะมีคนที่ทำให้เราเจออุปสรรคเรื่องยุ่งยากด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทาง สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่มีบุคลิกที่เป็นพิเศษนะครับมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อที่จะสร้างงานให้โดดเด่นให้มีความสำเร็จได้นะครับการงานใดๆที่ลงมือทำส่วนมากแล้วจะมีผลเป็น ในทางที่ดีนะครับได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนที่ยอมรับแต่อย่างไรก็ตามจุดอ่อนจุดที่มีปัญหาเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปความคิดที่เราได้ตัดสินใจแล้วมักจะมีคนโต้แย้งแล้วไม่ฟังนะครับอันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเรื่องของการเงินวันนี้รายรับยังมีตลอดแต่ว่ารายจ่ายเยอะนะครับได้มาจ่ายไปความรักอาจจะยังไม่ลงตัวหรือไม่ก็อาจจะอยู่ไกลกันในช่วงนี้นะครับจุดที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือว่าปัญหาสุขภาพด้วยนะครับฝากไว้เป็นแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีบรรยากาศที่ดีนะครับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจหรือไม่ก็จะมีการที่เราเข้าสมาคมหลายๆจุดด้วยนะครับความสมบูรณ์ของจิตใจก็เริ่มมีขึ้นมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Fool The Fool คือเรื่องของการพักผ่อนการเดินทางกิจกรรมเพื่อความสนุกหรือไม่ก็งานนะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานด้วยเป็นเรื่องของงานอดิเรกงานที่เราทำเสร็จเป็นอย่างๆเป็นชิ้นๆเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงงานด้วยหรือไม่ก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้ประเด็นความรักก็อาจจะยังกำลังเลือกอยู่รอคอยประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับความรักครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นกิจกรรมดีๆมีลูกน้องลูกหลานบริวารที่เติมเต็มส่วนความรู้สึกเข้ามาในช่วงเวลานี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นเก้าถ้วยนะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับวันนี้ชาววันพุธอาจจะมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆด้วยไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงหรือว่าการสังสรรค์การการพบปะกับผู้คนการที่เข้าอบรมตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีเข้ามานะครับซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับการติดต่องานการเจรจาตกลงการงานก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าความไม่ระวังการประมาทก็อาจจะนำความเสียหายมาได้เหมือนกันนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นเวลาที่เราไปอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้โอกาสโชคลาภเริ่มดีขึ้นนะครับลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนนำมาซึ่งโชคลาภด้วยนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้มีกิจกรรมดีๆกิจกรรมที่ส่งให้เกิดความสนุกมีความเพลิดเพลินมีการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจงานก็อาจจะเน้นไปที่งานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงงานมีการเดินทางออกต่างจังหวัดไปการพักผ่อนด้วยในช่วงเวลานี้นะครับรายรับรายได้ก็ได้มาจ่ายออกไปสร้างความเพลิดเพลินมากขึ้นในใจตัวเองนะครับหรือว่าก็จะมีกิจกรรมเข้ามาลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงนำสิ่งดีๆรวมทั้งโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับจุดเด่นยังเป็นเรื่องของงานนะครับวันนี้งานขยายงานเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จเพิ่มโอกาสเพิ่มพื้นที่เพิ่มบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานด้วยนะครับการเงินก็ไม่เร็วนะครับวันนี้ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีไม้เท้านะครับการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับวันนี้การติดต่องานจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดไม้เท้าก็การขยายงานดีขึ้นนะครับบางคนทำงานอยู่แล้ววันนี้นะครับก็เพิ่มโอกาสขยายพื้นที่สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับเป็นโอกาสใหม่ที่เติมเข้ามามีความมั่นคงในเรื่องของการงานได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องที่ดินมีโอกาสที่จะได้รับพัฒนาปรับปรุงส่วนนี้ให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมามีมูลค่ามีคุณค่าหรือไม่บางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับ บ้านหรือไม่ก็ที่ดินเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหกเหรียญเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับผู้ใหญ่ให้เงินนะครับวันนี้ให้ความช่วยเหลือให้ความดูแลในเรื่องของการเงินและก็ท่านก็มีสภาพการเงินที่คล่องมือนะครับได้มาจ่ายไปแบ่งปันทำบุญช่วยเหลือคนอื่นเป็นเงินที่คล่องวันนี้เป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภเป็นการเงินนะครับเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับการบริหารการจัดการการเงินก็จะส่งผลให้ชาววันพฤหัสบดีมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ขยายงานได้สร้างงานได้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จนอกจากนี้ยังมีจุดเด่นในเรื่องของบ้านเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่ดินด้วยนะครับมีโอกาสได้มาหรือว่ากับปรับปรุงส่วนนี้ให้มีความ สมบูรณ์มากขึ้นต่อไปด้วยนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นรายรับมาตลอดแต่ว่ารายจ่ายก็จะเข้ามาเหมือนกันนะครับได้มาแบ่งปันสร้างสรรค์ ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ได้ดีนะครับมีโชคลาภเป็นการเงินบริหารจัดการการเงินดีๆเมื่อไหร่แล้วท่านจะมีความมั่นคงร่ำรวยได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้งานดีประสบผลสำเร็จนะครับได้รับงานใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงจากอุปสรรคไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีแสงสว่างในชีวิตเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชาไม้เท้านะครับวันนี้การงานยังโดดเด่นนะครับมีความสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ติดต่อเรื่องของการงานมีโอกาสดีที่จะมีงานเข้ามาได้รับผลเป็นที่น่าพอใจหรือไม่ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการมีงานของตัวเองก็ยังรักษามาตรฐานรักษาระดับของความมั่นคงไว้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสตาร์นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์ที่เจออุปสรรคเจอปัญหาเจอเรื่องไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักในช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นมีงานมีเงินมีความรักมีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นสามถ้วยนะครับนี่คือความสมหวังสำเร็จตามที่ปรารถนาและรอคอยงานด้วยนะครับการเงินก็จะมีเงินเข้ามามีความรักเข้าใจต่อกันบางคนก็จะมีการเลี้ยงนะครับมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นไพ่นักบวชนะครับมีแสงสว่างมีความสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้พี่น้องชาววันศุกร์ได้รับผลที่ดีนะครับมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสได้รับความสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนาและรอคอยชีวิตที่เคยมีปัญหาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับงานดีขึ้นเงินดีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังมีโชคลาภชีวิตดีขึ้นบุญกุศลส่งเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ต้องอาศัยความเข้มแข็งนะครับความหนักแน่นมีเหตุมีผลอดทนรอคอยแก้ไขปัญหาแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปดดาบนะครับแปดดาบคือปัญหาขออภัยนะครับเป็นเก้าดาบเก้าดาบคือปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวท่านส่งผลกระทบต่อ ชีวิตประจำวันนะครับมีความกลัวมีความวิตกกังวลมีความเครียดมีความทุกข์เป็นสภาพของเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านจิตใจเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชาดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเหตุผลใจเย็นๆหนักแน่นมั่นคงนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคอย่างไรก็ตามนะครับขอให้หนักแน่นเข้าไว้ค่อยๆแก้โอกาสของท่านยังมีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้านที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับนี่การรอคอยอย่างมีความอดทนเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับดวงมันก็ว่าในสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่นักเหมือนกับจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาววันเสาร์ต้องใจเย็นๆนะครับเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและจะพบทางออกทางเดินที่มีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับมาดูกันว่าเป็นอะไร เป็นสี่ถ้วยนะครับวันนี้สิ่งที่รอคอยนะครับคือมันได้นะครับโชคลาภก็มีเพียงแต่ว่ามันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ท่านต้องการนะครับก็ต้องยอมรับหรือว่าได้มาเท่าไหร่ก็รับเท่านั้นแหละนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องอาศัยความอดทนการศึกษาการเรียนรู้ใจเย็นๆเพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาให้ได้นะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งๆเรื่องลำบากใจอุปสรรคความเครียดความหวาดกลัวจากบรรยากาศรอบๆตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสที่จะค่อยๆผ่านพ้นไปได้เพียงแต่ว่าวันนี้ชีวิตอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่เต็มที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าที่ท่านต้องการนะครับอดทนใจเย็นๆรับเรียนรู้เท่าที่เราจะทำได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสต่างๆด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสมหวังมั่นคงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ